เธอตอบว่าใช่ ฉันสบาย ดังมาก ถึงเวลาที่นก บินกลับรังเนาะ ได้เวลานกบินกลับรัง ค่ะ แล้วเราเดินมาเราก็มาเจอเสือค่ะเพื่อนสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มาทางนี้พอเดินกลับมาทางนี้ก็ จะได้ยินเสียงนกดัง เสียงนก ร้องกัน
You want to walk down that way?
Coming.
Walk down there.
Tiger.
Go that way.
เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ ฮายูเสือเข้ามาแล้วก็มาเจองูใหญ่อีกแล้วค่ะ โอ้โหกำลังแผ่แม่เบี้ยเลยค่ะเพื่อนๆ งูใหญ่ค่ะ <coughs> ฮัลโหล how are you งู เธอสบายดีปะคะ เธอบอกเข้ามาแล้วก็มาเจองูใหญ่อีกแล้วค่ะ โอ้โหกำลังแผ่แม่เบี้ยเลยค่ะเพื่อนๆ งูใหญ่ค่ะ เพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล how are you งู เธอสบายดีปะคะ เธอบอกนกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดี ขอให้ทุกคน มีความสุขดูแลสุข โอ้โห ตาเขียวปัดเลยค่ะ อากาศดีบรรยากาศดีมากค่ะ เธอตอบว่าใช่ ฉันสบายอย่าง สวัสดีค่ะ <coughs> เธอสบายดีใช่ไหม สุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มาทางนี้พอเดินกลับมาทางนี้ก็ จะได้ยินเสียงนกดัก ออกกำลังกาย ได้กำลังกายได้พลังร่างกายที่ดีได้กำลังใจที่ดีมีพลังชีวิต อุ้ยดูนก นกอยู่บนต้นไม้เต็มเลย ดำหมดเลย เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ How are you เสือ <coughs>
You want to walk down that way?
Coming.
Walk down there.
Tiger. เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ How are you เสือว่าสบายดี มีสัตว์หลายภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มาทางนี้พอเดินกลับมาทางนี้ก็ จะได้ยินเสียงนกดัก พญานาคนะคะเพื่อนๆดี ขอให้ทุกคน มีความสุขดูแลสุข ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ ฮัลโหล how are you งู เธอสบายดีปะคะ เธอบอก เมื่อกี้เจอเสือตอนนี้มาเจอพญานาคอีกแล้ว เจอพญานาคในป่า เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ How are you เสือ เสียงนก ร้องกัน เสียงนก ร้องกันว่าสบายดี มีสัตว์หลาย ออกกำลังกาย ได้กำลังกาย ได้พลังร่างกายที่ดี ได้กำลังใจที่ดี มีพลังชีวิต เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ How are you เสือค่ะ แล้วเราเดินมาเราก็มาเจอเสือค่ะเพื่อน ชีวิตที่ดี ส่งพลังดีๆให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้อะไรนะคะเนี่ย พญานาค เจอเสือในป่า เจอเสือในป่าเสือ How are you เสือ นกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ เธอตอบว่าใช่ ฉันสบาย ขอบคุณเพื่อน เธอตอบว่าใช่ ฉันสบาย นกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เธอตอบว่าใช่ ฉันสบาย เดินเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดิน ขอบคุณเพื่อน ถ้าเดินช่วงเวลานี้เดินได้เยอะอยู่ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ เอาแล้วสิ ทีนี้เราเดิน พญานาคนะคะเพื่อนๆ ถ้าเดินช่วงเวลานี้เดินได้เยอะอยู่ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ เอาแล้วสิ ทีนี้เราเดิน สุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มาทางนี้พอเดินกลับมาทางนี้ก็ จะได้ยินเสียงนกดังมาก ถึงเวลาที่นก บินกลับรังเนาะ ได้เวลานกบินกลับรัง พญานาคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนดังมาก ถึงเวลาที่นก บินกลับรังเนาะ ได้เวลานกบินกลับรัง ออกกำลังกาย ได้กำลังกาย ได้พลังร่างกายที่ดี ได้กำลังใจที่